สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมราชันครับเดินทาง เข้ามาถึงในจังหวัด อุบลราชธานีนะครับ เพื่อดำเนินการ ในส่วนของการทำ บ้านนกนะครับ แล้วก็เข้าระบบภายในนะครับ บ้านหลังนี้นั้นเป็น บ้านนกนะครับขนาด นะครับ ตัวของความกว้างนะครับอยู่ที่ 8 เมตร แล้วก็ความยาวนะครับอยู่ที่ 25 เมตรนะครับ ตัวของการดำเนินการเจาะเส้นทางนกเข้าเนี่ยนะครับก็ นะครับขออนุญาตแนะนำเป็นการเจาะแบบ 2 เส้นทางนะครับ ตัวของ การเจาะเส้นทางนกเข้านะครับ มีความสำคัญ นะครับเป็นอย่างมากนะครับ ตัว ในการเจาะเส้นทางนกเข้านั้นนะครับ ในหลังนี้นะครับ ก็ผมเลือกในจุดที่ เรียกว่า โล่งทีเดียวนะครับ ไม่มีต้นไม้ นะครับ มาบดบังนะครับ การบินเข้าของตัวนกเลยนะครับ สมาชิกสังเกตนะครับว่า มี นะครับ พื้นที่นะครับที่ให้นกนั้นได้ บินเล่นนั้น นะครับ ในพื้นที่มหาศาลทีเดียวนะครับ ไม่โดยที่ไม่มี นะครับต้นไม้มาบดบังเลยนะครับ จุดที่2ก็คือตัวของ นกนั้นนะครับ ก็จะ บินมาในเส้นทางนี้นะครับ ที่จะ บ้านหลังนี้นั้นเป็นเส้นทางที่มีนกบินกลับนะครับ จากการหากินเนี่ยไปทางทิศทางนี้นะครับ ดังนั้นเนี่ยนะครับเมื่อนกนะครับ หากินนะครับ แล้วก็ กลับในเส้นทางนี้เนี่ยผมก็เปิด เส้นทางนกเข้านะครับ เพื่อรองรับ นะครับ ตัวนกที่บินกลับมาในเส้นทางตรงจุดนี้นะครับ ข้ามหลังคาไปนะฮะผมก็เปิดในเส้นนี้นะครับ ตัวนะครับในการเปิดเส้นทางนกนะครับ ในจุดที่2นั้น นะครับ ก็มีวัตถุประสงค์นะครับ เพื่อ นะครับที่จะ ให้นกนั้นนะครับ ได้มีช่องทางที่สามารถที่จะมีโอกาสที่จะ บินเล่นนะครับ แล้วก็กล้าที่จะเข้าสำรวจภายในตัวโดม ในส่วนนี้ นะครับ ในส่วนที่มีความสูงขึ้นไปนี่เราเรียกว่าโดม นะครับ ก็มีขนาดนะครับ6นะครับ คูณ4เมตรนั่นเองนะครับ4ก็คือเส้นทางนี้ครับสมาชิก4แล้วก็6เมตรก็คือด้านโน้น นะครับ ก็คือด้านยาว6เมตรนะครับ โดมมีความกว้างนะครับ4คูณ6เมตร นะครับ ก็เรียกว่าเป็นการดีไซน์นะครับที่มาเล่าสู่ให้เพื่อนสมาชิกฟังว่า บ้านนกขนาด8คูณ25หลังนี้นั้นเหตุใดถึงมีการเจาะเส้นทางนกเข้าทางด้านนี้นะครับ ก็ เป็นการ มานำเสนอสมาชิกนะครับหลังจากที่เป็นปีแล้วนะครับที่ผมไม่ได้มีโอกาส นะครับเข้ามารับใช้ในข้อมูลให้กับเพื่อนสมาชิกเลยนะครับ เนื่องจากว่าติดภารกิจนะครับในการทำงานทุกวันนะครับ ราชันยังทำงานทุกวันนะครับ ส่วนที่นี่นะครับที่จังหวัดอุบลราชธานีนั้นนะครับก็เป็น เรียกว่าแหล่งนกนะครับอีกแหล่งหนึ่งนะครับที่ การเลือกทำเลที่ดีนะครับ การวางตัวอาคารที่ดีก็สามารถที่จะประสบความสำเร็จได้นะครับ บ้านนกใน จุดนี้นั้นก็เป็นหลังท้ายแล้วครับที่ผมจะเข้าระบบภายใน ส่วน สองหลังทางด้านขวามือโน้นนะครับก็ เข้าระบบเรียบร้อยหมดแล้วนะครับจุดนี้นั้นเป็นบ้านนก3หลังนะครับขนาด8คูณ25นะครับ ก็ แล้วเสร็จหมดแล้วนะครับก็เหลือหลังสุดท้ายที่จะเข้าระบบ จากนั้นผมจะเดินทางต่อนะครับเข้าไปที่ จังหวัดอุดรธานีนะครับเพื่อ ในการเข้าระบบภายในและจะนำภาพนะครับแล้วก็การ แนะนำนะครับข้อมูลดีๆอย่างนี้นะครับมาให้เพื่อนสมาชิกอีกครั้งหนึ่ง วันนี้ผมราชันนะครับลาด้วยเวลาเพียงเท่านี้นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามชมนะครับ สวัสดีครับ